จี้ มีศพอีก 90 ศพ ได้แบ่งมอบให้กับคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอื่นๆ ช่างเป็นใบหน้าที่ตราตรึงใจของพวกเรา รอยยิ้มบนมุมปากของท่าน เปลือกตาทั้งสองปิดลงอยู่บนใบหน้าที่สงบ เหมือนกับท่านกำลังนอนหลับอยู่ ในตอนแรกพวกเราบางคนก็มีความกลัวอยู่บ้าง แต่พอได้เห็นหน้าท่านแล้ว ความกลัวนั้นก็หมดไปโดยปริยาย เป็นจดหมายฉบับสุดท้ายของนักศึกษาแพทย์เขียนถึงอาจารย์ใหญ่ การให้เกียรติแก่ผู้อุทิศเรือนร่าง มีความแตกต่างกันไปตามจารีตประเพณีของสังคม ในด้านคุณประโยชน์ ศูนย์กลางการแพทย์ของนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา เปรียบอาจารย์ใหญ่เสมือนของขวัญพิเศษสำหรับแผนกศัลยกรรม สถาบัน UCLA เรียกท่านว่าของขวัญพิเศษสำหรับความรู้ คณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยในไต้หวัน เรียกว่าอาจารย์ใหญ่ สำหรับมหาวิทยาลัยฉือจี้ คณาจารย์นักศึกษาเรียกอาจารย์ใหญ่ว่า บรมครูที่ไร้เสียง ท่านธรรมาจารย์เจิ้งเหวียนผู้ก่อตั้งมูลนิธิฉือจี้ เรียกผู้สมัครใจอุทิศเรือนร่างนี้ว่า ผู้กล้าของมวลประชา พระโพธิสัตว์ผู้สละเรือนร่าง แผนกวิชากายวิภาคศาสตร์อยู่ที่ชั้น2ของอาคาร ได้มีการอัญเชิญพระรูปกสิติคันโพธิสัตว์ประดิษฐานไว้ในชั้นเรียนนี้ด้วย ห้องเรียนสะอาดสะอ้าน สว่างไสว ส่วนห้องผ่าตัดนั้นอากาศถ่ายเทดี และมีระบบกรอกของเหลว ห้องพ่นยา ห้องเก็บศพ และห้องบำบัดต่างๆ และเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณผู้อุทิศเรือนร่างทั้งหลาย ได้จัดให้มีศาลาผู้เสียสละสำหรับเก็บอัฐิผู้อุทิศเรือนร่างณตัวอาคาร ในเดือนกันยายนปีพ.ศ. 2539 คณะแพทยศาสตร์ได้เปิดสอนวิชากายวิภาคศาสตร์อย่างเป็นทางการ แม้จะเริ่มการสอนเป็นครั้งแรก แต่ความร่วมมือทุ่มเทของคณะครูในวิชากายวิภาคศาสตร์ กับอาสาสมัครฉือจี้ บุกเบิกแผนการสอนที่ซาบซึ้งใจ เกิดเป็นเอกลักษณ์ที่เน้นเรื่องมนุษยธรรมในวิชากายวิภาคศาสตร์ เรายินดีให้นักศึกษาใช้คมมีดกรีดบนร่างของคุณพ่อ ครั้งแล้วครั้งเล่าทว่าหลังจากจบการศึกษาแล้ว เราไม่อยากให้คุณหมอกรีดร่างของผู้ป่วยผิดแม้แต่หนเดียว ฉะนั้นเราจึงยินดีอุทิศร่างของคุณพ่อให้ท่าน เพื่อเป็นประโยชน์ทางกายวิภาคศาสตร์ ญาติของผู้อุทิศเรือนร่างได้กล่าวไว้ พ.ศ. 2297 ต้นกำเนิดพิธีสวดอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้อุทิศเรือนร่างในไต้หวัน สมัยญี่ปุ่นครองไต้หวัน มหาวิทยาลัยเอ็มไพร์จะมีการทำพิธีนี้โดยไม่กำหนดเวลาแน่นอน ต่อมาคณะแพทยศาสตร์ทั้งหมดทำพิธีเซ่นไหว้อาจารย์ใหญ่นี้ปีละครั้งในเดือนกันยายน พ.ศ. 2539 ทางมหาวิทยาลัยฉือจี้ได้ผนวกพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษจีนเข้ากับการสวดอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้อุทิศเรือนร่างของศาสนาพุทธเป็นครั้งแรกโดยเริ่มใช้วิชากายวิภาคศาสตร์ ก่อนเริ่มเรียนต้องทำพิธีแผ่กุศลแก่ผู้อุทิศเรือนร่าง ต้นปีถัดมานักศึกษาแพทยศาสตร์ที่เรียนวิชากายวิภาคศาสตร์ต้องเย็บรอยแผลที่กรีดบนร่างศพให้เรียบร้อย เสร็จแล้วหุ้มห่อด้วยผ้าขาวสะอาด สวมเสื้อคลุม บรรจุศพ พร้อมมอบจดหมายฉบับสุดท้ายและดอกไม้สด ตอนพิธีประชุมเพลิงอาจารย์ใหญ่ นักศึกษาแพทย์และอาสาสมัครฉือจี้เป็นผู้แบกโลงศพ อธิการบดีมหาวิทยาลัย คณบดีและคณาจารย์ มาพร้อมกันที่หน้าประตูใหญ่ เพื่อส่งอาจารย์ใหญ่ จากนั้นจึงจัดงานขอบคุณด้วยพิธีรำลึกและพิธีเก็บอัฐิ ศพเหล่านี้ได้มาจากผู้ยินยอมอุทิศทั้งนั้น และส่วนมากของผู้อุทิศเคยมาเยี่ยมชมแผนกวิชากายวิภาคศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ทางมหาวิทยาลัยได้เก็บภาพบันทึก รวมทั้งชีวประวัติของผู้อุทิศ ติดไว้ข้างเตียงผ่าศพ ระเบียงทางเดินสองข้าง และในอินเทอร์เน็ตไว้ให้นักศึกษาแพทย์ ญาติพี่น้อง และสังคมประชา เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของอาจารย์ใหญ่ เมื่อสิ้นสุดการเรียนวิชากายวิภาคศาสตร์ ก็ต้องเย็บแผลศพ หุ้มห่อ สวมเสื้อคลุม บรรจุศพ แนบจดหมายขอบคุณ แบกโลง ส่งศพ จนถึงพิธีการเก็บอัฐิบรรจุไว้ในศาลาผู้เสียสละของมหาวิทยาลัย ทำเพื่อให้มวลประชาไว้วางใจในการเซ็นยินยอมอุทิศเรือนร่าง อันเป็นหัวใจสำคัญ ในการนำชีวประวัติของอาจารย์ใหญ่ รวบรวมจดหมายฉบับสุดท้ายของนักศึกษาทำเป็นหนังสือ ซึ่งเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของมหาวิทยาลัย ส่งผลให้คณะแพทยศาสตร์ในไต้หวันทั้งหลาย เริ่มมีการเย็บรอยมีด หุ้มห่อศพหลังเสร็จสิ้นการเรียนการสอน เรียบเรียงประวัติของผู้อุทิศ รวมทั้งได้ทำพิธีก่อนเรียน พิธีบรรจุศพ และพิธีรำลึกไว้อาลัย ก็เพราะการพัฒนาจิตวิญญาณของท่านทำให้เราได้พักพิงอาศัยท่าน ด้วยการนำพาของพวกเราเข้าไปศึกษาสิ่งที่ล้ำลึกไร้ที่สิ้นสุดแห่งเรือนร่างมนุษย์ จดหมายฉบับสุดท้ายของนักศึกษาแพทย์ ในชั่วโมงแรกของการเรียนจะมีการประกอบพิธี ญาติเกรงว่านักศึกษาจะกลัวอาจารย์ใหญ่ จึงได้บอกกับนักศึกษาว่า พวกคุณไม่ต้องกลัวหรอกนะคะ แม้ว่าขณะนี้ หน้าตาสามีของดิฉันอาจจะไม่น่าดูสักเท่าไหร่นัก แต่เขาเป็นคนจิตใจงดงามคนหนึ่ง ขอให้พวกคุณจำไว้อย่างเดียวก็พอว่าจะต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียน พวกคุณไม่ต้องกลัว เขาจะไม่ทำร้ายพวกคุณหรอก นักศึกษาอยู่กับอาจารย์ใหญ่ที่มีชื่อเสียงเรียงนาม หลังจากอยู่ร่วมกัน4 เดือนในวิชากายวิภาคศาสตร์แล้ว ได้มีการตีความหมายเป็นพิเศษสำหรับอาจารย์ใหญ่ ท่านเป็นอาจารย์ที่พิเศษและสำคัญยิ่งคนหนึ่งในชีวิตของเรา ขณะเรียนนั้นท่านไม่เคยดุ ด่า ตี ไม่เคยโกรธ หรือรำคาญ ขอให้มีดและกรรไกรสามารถเข้าไปถึงได้ ท่านไม่เคยบ่นเจ็บ แล้วแต่เราจะกรีดจะผ่าบนร่างของท่าน อีกทั้งได้ถ่ายทอดคุณค่าของความรู้เกี่ยวกับสรีระให้เรา จนซึมซับเข้าไปในสมองของเรา ท่านเป็นอาจารย์ใหญ่คนหนึ่งที่ทำให้พวกเราต้องนึกถึงด้วยความเสียดาย เนื่องจากไม่มีโอกาสพูดกับท่านว่าขอบพระคุณขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ ในขณะเดียวกันนักศึกษาได้ตั้งปณิธานต่อหน้าอาจารย์ใหญ่ บนเส้นทางการรักษาพยาบาล เราจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย ทว่าเราจะมีกันและกัน คนหนึ่งคือตัวศิษย์เอง ส่วนอีกคนก็คืออาจารย์ใหญ่ สถิตอยู่ในใจของศิษย์ตลอดไป ทางมหาวิทยาลัยฉือจี้ต้องการให้นักศึกษาและญาติของอาจารย์ใหญ่ มีความใกล้ชิดและแบ่งปันความรู้สึก ซึ่งกันและกันมากขึ้น ในพิธีปฐมฤกษ์และพิธีขอบคุณรำลึก ได้จัดให้นักศึกษามีโอกาสรับประทานอาหารร่วมกับญาติอาจารย์ใหญ่ นอกจากนักศึกษาจะได้แสดงความขอบพระคุณแล้ว ยังได้รับรู้เรื่องราวชีวิตของอาจารย์ใหญ่เพิ่มเติมอีกด้วย ระหว่างญาติของผู้อุทิศและนักศึกษาจะมีอาจารย์ใหญ่เป็นสะพานเชื่อม สานสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นักศึกษาได้เก็บเกี่ยวความรู้และความรู้สึกจากชั้นเรียน มาแต่งเป็นเนื้อเพลง ชื่อเพลงร่างจำแลงของพระโพธิสัตว์ และเพลงขอบพระคุณ และเพลงบรรเลง ร้องให้ญาติของอาจารย์ใหญ่รับฟัง เพื่อแสดงความรู้สึกของพวกเขาต่ออาจารย์ใหญ่ เป็นการแสดงความเคารพสูงสุด และขอบพระคุณต่อญาติของอาจารย์ใหญ่ ท่านเป็นผู้สอนให้เราได้รู้จักว่าการตายไม่ใช่สิ่งที่ตรงกันข้ามกับการเกิด ทว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเกิด และเป็นสัจจะที่เที่ยงแท้นิรันดร์ จดหมายของนักศึกษาเขียนถึงอาจารย์ใหญ่ เพื่อรณรงค์แนวความคิดในการให้เกียรติแก่ศพ และแบ่งปันทรัพยากรสิ่งที่มีคุณค่าทางการสอนของวงการแพทย์ ทางญาติและผู้อุทิศได้รับรู้ร่วมกับมหาวิทยาลัยฉือจี้ว่าสถาบันอื่นๆที่ได้รับร่างอาจารย์ใหญ่ผ่านทางฉือจี้นั้น ต้องปฏิบัติตามแนวทางของฉือจี้ อันประกอบด้วยพิธีกรรมทางด้านจิตวิญญาณ ที่ให้เกียรติแก่อาจารย์ใหญ่ ในเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2540 ได้เริ่มดำเนินการส่งมอบต่อให้สถาบันอื่น การกระทำดังกล่าวนอกจากเป็นการสนับสนุนสถาบันแห่งอื่นในไต้หวันแล้ว ยังช่วยแก้ปัญหาความขาดแคลนร่างอาจารย์ใหญ่ที่ไม่พอกับการเรียนการสอน ขณะเดียวกันช่วยแก้ปัญหาเรื่องสัดส่วนที่แตกต่างกันมาก ระหว่างนักศึกษาแพทย์กับร่างอาจารย์ใหญ่ สถาบันเหล่านี้หวังว่ามีการส่งมอบร่างอาจารย์ใหญ่อย่างต่อเนื่อง พิธีกรรมในการให้เกียรติร่างอาจารย์ใหญ่และญาติญาติสร้างแนวทางในการให้เกียรติกับผู้ป่วยและญาติอย่างเป็นรูปธรรมในอนาคต อีกทั้งยังทำให้การรักษาพยาบาลของวงการแพทย์ในไต้หวันมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สถาบันฉือจี้ปัจจุบันยังคงรณรงค์การเรียนการสอนโดยการให้เกียรติอาจารย์ใหญ่ และร่วมมือกับทีมศัลยแพทย์ของศูนย์กลางทางการแพทย์ฉือจี้ ใช้วิธีจัดการกับศพโดยแช่แข็งในระยะเวลาสั้น ซึ่งเป็นวิวัฒนาการใหม่สุดของโลก การสอนศัลยกรรมแบบฝึกปฏิบัติจริงทำให้พัฒนาความสามารถเทคนิคการเรียนรู้ได้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น และมีเป้าหมายมุ่งเผยแพร่ และศูนย์กลางทางการแพทย์ฉือจี้ ในอนาคตจะเป็นที่ฝึกฝนด้านศัลยกรรม และการวิจัยทางการแพทย์ของไต้หวัน และผลิตแพทย์ที่มีความรู้คู่คุณธรรมแก่สังคม
一海辽阔，有缘同航。慈爱为帆，虚心为桨，智慧生体谅，欢喜是泊岸，齐心向前航。心灵广袤，有缘同长。慈爱为旗，热心为章，探索生和风，欢喜是阳光，齐心同成长。誓愿将心比心相，众生平安，皆我有劳同窗。誓愿众生为至亲，一病一心一德平安共享。
อาจารย์ใหญ่ทุกท่านที่นอนอยู่บนเตียงผ่าตัดในบั้นปลายชีวิตท่านได้ตัดสินใจอุทิศเรือนร่าง เพราะท่านอาจารย์ใหญ่เหล่านี้มีจิตใจที่เมตตา กรุณาและมุทิตาอันหาที่สุดมิได้ ท่านธรรมจารย์เจิ้งเหยียนกล่าวไว้ ชีวิตไม่ใช่มีเพียงลมหายใจ
在我们
ผู้อุทิศร่างคุณหลี่เฮ่อเฉิน
做大体捐赠的人来讲，当然我们很希望就是说我们能够保存一段很完整的身体给他们去做实验。有时候半夜这个痛苦来的时候，真的是忍受不了。
ท่านเป็นข้าราชการธรรมดาคนหนึ่งเป็นมะเร็งตับอ่อนขั้นสุดท้าย ไม่ทำเคมีบำบัด ไม่ผ่าตัด เพื่อที่จะคงไว้ซึ่งความสมบูรณ์ทั้งภายในและภายนอก
所以有时候心里在想，不知道能不能把这个身体完完整整的交到
และมอบให้นักศึกษาแพทยศาสตร์
医学院的学生手上去做这个研究。知道是他们对这个大体捐赠人是有如导师这样尊敬。
บรมครูผู้ไร้เสียง
当有一天他们真的
วันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2540 สัมภาษณ์
能够在我身上动刀子的时候，也是我心愿圆满的时候。
ชีวิตไม่ใช่จบแล้วก็สิ้นไป
感恩大体捐赠者，让医疗教育更丰盛。
เราไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองเรือนร่าง ทว่าเรามีสิทธิ์ที่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์ ธรรมจารย์เจิ้งเหยียน